ไปเลื่อนเลื่อน <laughs> ไปดูช่องอื่นก่อนก็ได้ พอสายอย่างเขา เอาอะไรไม่เอาหรอก ขอบคุณกุหลาบนะคะ ขอบคุณกุหลาบค่ะ อยู่ใกล้กันนะครับ <coughs> อยู่ใกล้กัน ไม่ขอบคุณใจชมค่ะ น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่โชดพี่โชด พี่โชดพี่โชด จะขวบแล้ว 40 41เธอพักอยู่แถวไหน พักอยู่ดอนหัวฬ่อ สวยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำลิ้นหน่อยครับ ทำลิ้นนี่ทำยังไง เท่ากัน มีแต่คนขอให้ทำนะทำนี่ ไม่เห็นนี่ จะให้ทำมันต้องให้ของขวัญมาก่อนนะ เข้าใจไหม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์หน่อยค่ะ ฝากคอมเมนต์ฝากทักทายหน่อยนะคะ ฝากคอมเมนต์หน่อยค่ะ ตอบแชทหน่อยนะครับ วี มันไม่น่าจะหาเจอแชท จริงๆเนี่ยไม่น่าจะหาเจอแชทประมาณ 400 กว่าแชท มันก็สะสมเนาะ มันไม่ค่อยได้ตอบ บางคนเขาก็คอมเมนต์สตอรี่ มันก็เลยเยอะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ติดตามแล้วฝากทักทายให้หน่อยค่ะ ฝากทักทายให้หน่อย ฝากทักทาย ฝากกดใจหน่อยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เพิ่งไปวิ่งอมตะนครนี่ ถ้ามาอมตะซื้อของมาฝากด้วย <laughs> อยู่แถวไหนของดอนหัว พักอยู่แถวดอนหัวฬ่อเปล่าครับ อยู่ดอนหัวฬ่อค่ะ โพสต์แล้วไง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็ฝากทักทายหน่อยนะคะ หน้าเฟซเป็นรูปอะไร แต่ตายตายผมตายแน่เจอคุณ หุ่นแบบนี้ หุ่นแบบนี้ หุ่นแบบไหนเนาะ อยู่ตรงไหนของอมตะ <coughs> ก็อยู่ในเขตอมตะ เขตดอนหัวฬ่อ ไม่รู้จะบอกยังไง อยู่ดอนหัวฬ่ออ่ะ อยู่ดอนหัวฬ่ออ่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ติดตามแล้วฝากคอมเมนต์ ฝากทักทายหน่อย เข้าจงเข้าใจให้ด้วย ฝากกดใจให้หน่อยค่ะ สวยนะแม่ วาริโอเฟส 6 วาริโอเฟส 6 เด็ดบ่ สวัสดียามดึกครับ สวัสดีครับ ยืนหน่อยครับ ถ้าให้ทำอะไรต้องส่งของขวัญนะคะ ปวดหลังหรือเปล่า ก็ไม่ปวดนะ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ รู้จักวาริโอเหรอ แขนจะแตกแล้ว ห้องน้ำเลยค่ะ สวยครับ ขอบคุณนะคะ ปีใหม่กลับบ้านปะครับ ยังไม่รู้เลย ปีใหม่มันเป็นเรื่องของอนาคต ก็อาจจะได้กลับมาแล้ว นั่งมันปวดหลัง ไม่ ก็ถ้าไม่นั่งอย่างนี้มันก็มองไม่เห็น แกดีจัด แต่กับเธอได้ไหม อุ้ยไม่เอาหรอก ประเภท 3 วิ บ่ไหว ผมขับรถ